กัน เข้ายังวันนับตัวให้น้อง
เดี๋ยวบินนะยาย เจ้าเท่เอา แม่เอาสุกหัวมันลง
มันจะไม่ถูก
มันมันอันนั้น จักรจันทร์จ้าโอ้ยบินไปเนาะโอ้ยโอ้ย
นี่แหล้วแม่
ชิวๆมากเลย
กว่ามันจะถึงโลนึง
โอ้ยยำหล่อยนะพี่ จะเลยมาหารสามออเดอร์
จ้ามามานั่นยายยายอย่าหยิบมาเยอะ
เอากำน้อยๆพอดี เป็นแม่นเราค่ะ
ก็น่ารักแต่ให้แยงหน่อย
เออ
เจ้าก็ไปลวกน้ำหนุ่มหมุน
มี
บอเลสปลาต้มน้ำแล้วก็ทิ้งถุงลงเลย
ต้มน้ำ แม่น
บ่น้องนุ่นมันต้มปิดแล้วบ่ลูก
ต้มปิดไปละรอบหนึ่งไปเปิดใหม่
ต้มแล้วเหรอ โอ้ แม่นั่นรับบ่ได้โทรศัพท์ว่างอยู่บนแล่นตำนั่นแล้วก็เบิ่นขี้แล้วก็นับเงินกันมาดี
อืม
หัวขวัญกัน
ถ่ายคลิปอยู่
โอเคไม่เป็นไร
จ้า
ก็เลยไม่
บินแล้วข้างล่างนั่น
มันเงาเนาะ
มีตาชั่งไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะขี่ข้ามบินไปข้างบนไอ้ข้างหน้าหน้า
ได้สร้างได้เนาะ โอ้ยโลหนึ่งก็หลายเติบ ไปแหละทั้งผีรอรถไอ้นก
ฮะ
โอ้
ด้านรอรถทั้งหลัง
รอรถไป
นี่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 เหยียบ
เอารถห้าง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไอ้อย่างเออ ห้าบาทโลดท่อนเอา
ท่อนเอาท่อนเอาเอง ซื้อขายชุดเลย ถึงไหม
ไหนเดี๋ยวไปชั่งก่อน
ยังเจ็ดขีดเอง
อืมยัง
เจ็ดขีดเอง ผักให้มันเกลี้ยงก่อน
บอกลำบอกลำไยยายมัดเขาหัวขวัญยายมันพอหรอบ่ยาย
ยัง
บอกเขาถามยายพอแล้วค่ะวะเกินสองขีด
เดี๋ยวเอาไปชั่งก่อน
อืม
แล้วจะไปอยาก
บานนี้คนก็สิ